<laughs> จริงๆลูกพี่อาเจอาเฮียคือคนคนเดียวกันใช่ค่ะ จริงๆแล้วบ้านเรามีกระต่ายตัวเดียวนะคะ กระต่ายที่กุมอำนาจไว้ทั้งหมด กระต่ายตัวเดียว ที่ทำเป็นหลายคนที่ทำเป็นหลายแอคอันนั้นคือมีกระต่ายควบคุมคนเดียวทุกคน จริง อันเนี้ย คือมันเป็นความลับของ Pixela จริงๆ VTuber ก็มีคนเดียวค่ะ ทุกคนแบบเปลี่ยนเสียงเอา อันนี้ก็เปลี่ยนเสียงเอานะ เสียงหลักๆจะไม่รู้เสียงหลักเป็นใครแต่ว่า ทุกคน15คนก็คือมีคนเดียวทุกครั้งที่รับสมัครใหม่ไม่ได้รับสมัครจริงทุกคนเขาฝึกให้เปลี่ยนเสียงเอาเนี่ย ไม่เชื่อดิไม่เชื่อดิ ทุกคนคือเซรีน่า <laughs> ใช่ทุกคน roleplay ทุกคน roleplay ที่มีคอนเทนต์ roleplay ก็คือ roleplay ใน roleplay อีกทีหนึ่ง ใช่ ไม่เชื่อหรอไม่เชื่อหรอว่าถ้าสามารถทำเสียงคนอื่นได้อะ ทำเสียงใครเดียเคยทำไปแล้วแบบพี่วีเนี้ย โกกิเกงโย อารานิสเอลวีน เอล <laughs> ขอถามอีกรอบนะครับใครได้เชื่อถือที่สุดนะครับ <laughs> เอลเซ่แก บอสด่าผมกรวกที่ไอ้กรวก เนี่ย ช่างสับสนไหนลองทำเสียงตา เอสตายังไม่ง่วงนะคะเจ้าหญิงสลามเด็กไหน เนี่ย เหมือนปะ เหมือน โอ้โหอย่างเหมือน <laughs> เสียงเหมือนอยู่นะใช่อยู่ด้วยกันบ่อยจนเสียงเราคล้ายๆกันเลยทุกคน ว่าไงจ้าชิบะจัง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เหมือนไหม บอกแล้วว่า Pixela คือคนคนเดียวกันนี่คือความลับของบริษัทโลกใบนี้ ถ้าเรามี VTuber หนึ่งคนแล้วก็มี อัตลุหนึ่งคนที่ทำทุกอย่างขับเคลื่อนสองคน ทั้งบริษัทนี่คือเรื่องจริง ทำไมผมขำทำไมอ่ะ ขอเสียงโคนะโอ้เสียงโคนะทำยากอ่ะ เสียงโคนะ ต้องอย่างนี้นะ อาปาปากปี <laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือน <laughs> ทำเสียงโคนะไม่ได้อะ <laughs> ทำเสียงเซล่าเสียงเซล่าเขาเซ็กซี่ไปเอเซ่ทำไม่ได้นะฮะขอเสียงไอเฮียได้ไหมครับเสียงไอเฮียไม่คนละคนกันไงคนละคนกับไอเฮียทำไม่ได้หรอกเสียงไอเฮียฮะ ทำไม่ได้ทำไม่ได้ อาตารุก็ไม่มีจริงจริงๆเป็นอีกหนึ่งบุคลิกใช่ฮะ ค่ายนี้ เสียงอาตอมต้องทำแบบแก week นี้ อยากทำอะไรปะ week นี้อยากทำอะไรทำอันนี้ไหม เล่นมาริโอไหมอันเนี้ย แก เล่นมาริโอ อ๋อภาคอะไรเป็นแกเล่นมาริโอไหมอันเนี้ย เล่นไหม นะขอเสียงเก้าพุ่งของไอ้เหี้ย ไม่มีผงให้เกาเลย <laughs> หนึ่งคน15 character ใช้แรงงานนรกมากใช่ค่ะ แรงงานนรกมาก จริงๆเราเป็นคนคนเดียวกันมาโดยตลอดไม่มีใครรู้นะจริงๆแบบว่าเรามีคนเดียวทุกคน เรามีคนเดียว ที่เราไลฟ์หลายอันได้เพราะว่าเป็นเทปอัดค่ะทุกคน ที่เราไลฟ์พร้อมกันหลายๆคนที่เดินตรวจบ้านก็คือเป็นเทปอัดไว้ทั้งหมด ใช่ก็คือเซ่สั่งตัวเองเล่นมาริโอใช่ค่ะ เซ่ควบคุมอำนาจทุกอย่างเอาไว้ ใช่ <laughs> ทำกันจะใช้ตะกุดฮานาบิไม่ใช่ จริงนี่แหละทุกคน เอลเซ่ รับทุกอย่างไว้จริงๆอัดเทปไว้หมดแล้วทุกคนจริงๆแล้ว จริงๆจริงแชทที่ทุกคนดูเนี่ยอันนี้เขาก็อัดไว้ทุกคนไม่รู้อะไรจริงๆเป็น mod พิมพ์หมดเลยอันนี้เป็น mod หมดเลย มาโต้ตอบกันให้แบบมันพอดีเวลากับที่เอลเซ่จะพูดไง นี่ไง มันอยู่ในการคำนวณอย่างนั้นหรือใช่แล้วจริงทุกคนในแชท ทุกคนคือสิ่งที่อัดไว้แล้ว แล้วให้พูดตรงกับเอลเซ่ เฮ้ยเราเป็น bot แล้วเนี่ยใช่นายเป็น bot นายเนี่ยสวัสดีนะคะดีนะ <laughs> เริ่มไหลแล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มไม่ได้เชื่อถือ <laughs> ทำสคริปต์อะไรเองสภาพสมองผมตามชื่อเลยครับ <laughs> นั่นแหละนะคะให้ใช้วิจารณญาณเองว่าเป็นข่าวซุบซิบ gossip หรือว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องไม่จริงก็ ต้องไปทายกันดูนะคะ